สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพาทำในส่วนที่เป็นฟอร์มแจ้งซ่อมนั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้พอกดแจ้งซ่อมนะครับ ตัวที่เป็นฟอร์ม underscore repair นะครับ ตรงนี้ ตัวที่ URL ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตโค้ดมัน อ่ะ ในส่วนที่เป็น แจ้งซ่อมตรงนี้นะครับ form repair เราต้องทำการสร้างฟอร์มก่อนนะครับ ในส่วนในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า employee นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะไปเอาตัวอย่างมาจากตัวที่เป็นโค้ดของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่ะ form repair base php คือฟอร์มนี้ทำการ new file ใหม่ขึ้นมานะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า employee นะครับ อย่าลืมนะครับ สร้างให้ถูกโฟลเดอร์ด้วยนะครับ เราจัดการในส่วนที่เป็นพนักงาน form repair base php นะครับ แล้วก็เราทำการเอาโค้ดในส่วนฟอร์มนี้มาวางนะครับ ซึ่งในหน้าฟอร์มก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ มันจะเป็นแท็กฟอร์มนะครับ action ไปที่ employee add นะครับ ก็คือไปที่ controller ที่เป็น repair นั่นเอง และการส่ง method เป็น post ไป แล้วก็ในส่วนที่เป็นผู้แจ้งซ่อมนะครับ ก็จะให้แสดงเป็น full name นะครับ ซึ่งเรียกมาจาก authent นะครับ ว่าชื่อนามสกุลใครเป็นคนแจ้งซ่อม ประเภทอุปกรณ์นะครับ มาจากตัวที่เป็นอ่า eq name นะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นในการทำฟอร์มแจ้งซ่อมไว้นะครับ ให้เรียกฟอร์ม add ขึ้นมาก่อน แล้วก็ในส่วนที่เป็น input ต่างๆ นะครับ จะสังเกตว่าก็จะมี input type text แล้วก็ใส่ name ให้ตรงนะครับ ตามตารางฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการ require ไว้นะครับว่าให้กรอกทุกครั้งนะครับ อันนี้มันก็จะไปเชื่อมในตัวที่เป็นเวลาถ้าเราไม่กรอกมันก็จะแจ้งให้กรุณากรอกนะครับ อันนี้ในส่วนที่เป็นของฟอร์มนะครับ แต่ถ้าเราทำในตั้งแต่ EP แรกก็เป็นพวก Ajax นะครับ มันจะเป็นการส่งแบบที่ไม่ได้มีการ require ไว้นะครับ เพราะว่ามันส่งไปตัวที่เป็นค่าข้างล่างนะครับ อ่ะ ถ้าเราอยากจะทำฟอร์มทำ validate เราต้องมาทำเป็นฟอร์มแบบนี้นะครับ แล้วก็ในการส่งเข้าไป ในตัว Laravel นะครับ อ่ะ โอเค ที่ส่งผ่านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความปลอดภัยของ ซี คิว อาร์ เอฟ ตัวนี้ไปด้วย อ่ะ ต่อมาครับ ในส่วนที่เป็น controller นะครับ repair controller ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดูที่ฟอร์มก่อน อ่ะ ผม refresh นะครับ ไปที่แจ้งซ่อม เห็นไหมครับ ฟอร์ม อ่ะ เราต้องไปทำเราเตอร์นะครับ ตัวที่เป็น web.php ตรงนี้ ผมก็จะทำการก๊อปมา หนึ่ง อย่างนะครับ เพื่อจะเรียกเราเตอร์ อ่ะ หลังจากผมก๊อปตัวเราเตอร์มานะครับ ผมก็จะมาวางนะครับ วางเสร็จนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นคำว่า employee นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า form repair นะครับ ตรงนี้ อ่ะ form นะครับ ที่บอกที่เราได้สร้างไฟล์ไว้นะครับ ตรงนี้ form underscore repair นะครับ อ่า form repair แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ repair controller นะครับ ไปที่ controller นี้ตามด้วย class ที่เป็นคำว่า form add นะครับ underscore add นะครับ แบบนี้ อ่ะ พอได้ form add แบบนี้นะครับ เรามาดูที่ repair controller นะครับ ตัว repair controller เรายังไม่มีตัวฟังก์ชันที่เป็น form add นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูที่หน้าโค้ดนะครับ ตรงนี้ อ่ะ จะมีตรงที่เป็นคำว่า public function นะครับ form add นะครับ ตรงนี้ โอเค ผมก็จะก๊อปมาวางอยู่ในที่เป็น repair controller นะครับ อ่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับ ตัวที่เป็น form add นะครับ ส่ง request มานะครับ ตรงนี้ มันก็จะดึงจากตัวแปร user นะครับ ตามด้วย authent ของ user นั่นเอง พอดึงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีตัวแปรที่เป็น full name นะครับ ที่เป็น user อ่า แล้วก็ first name แล้วก็ต่อด้วยนามสกุลก็จะเป็น user last name แล้วก็ดึงตัว equipment นะครับ ก็คือในตาราง equipment แล้วก็ดึงตัว building ในตารางเป็นตึกอาคารนะครับ แล้วก็ส่ง return ไปที่ employee slash ด้วยอ่า repair นะครับ add repair นะครับ ที่มี full name นะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันยังไม่ auto นะครับ จะสังเกตด้านบนนะครับ อ่า เรายังไม่ได้เรียกเข้ามา เดี๋ยวให้ทุกคนลบ ลบก็ได้นะครับ ลบออกแล้วก็พิมพ์ใหม่ เดี๋ยวมันจะทำการ อ่า use auto เข้ามานะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้ที่มันสีแดงอยู่แสดงว่ามันยังไม่ได้เรียกใช้ตัวที่เป็นของ support ของตัวที่เป็น Laravel เขานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตารางก็เหมือนกันนะครับ ถ้ายังไม่มีแบบนี้เดี๋ยวให้ลบแล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับ อ่า equipment ของโมเดล เดี๋ยวมันจะก็จะ import ตัวที่เป็นของโมเดลเข้ามาให้เลยนะครับ ก็จะเป็น use app model นะครับ ตามด้วย equipment ก็คือตัวด้านบนนี้นะครับ อ่ะ โอเค พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองดูหน้าระบบของเรานะครับ โอเค ผมกด refresh นะครับ อ่า น่าจะ session ค้างนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเราล็อกอินนานไปหน่อย โอเค แล้วก็มาวาง อ่ะ พอได้แบบนี้นะครับ ผมไปที่เมนูที่เป็นคำว่าแจ้งซ่อมนะครับ อ่ะ มันก็จะดึงมาตรงนี้ return view employee add repair นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เขาบอกว่า employee add repair ไม่เจอนะครับ ชื่อไฟล์นี้นะครับ อ่า employee add repair นะครับ มี s เรามาดูที่ชื่อไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้ อ่า form repair นะครับ .blade นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับ employee add แล้วก็ add repair อ่า form repair นะครับ แล้วก็ form add อ่ะ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงใน repair controller ด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่า ให้เป็นคำว่า form นะครับ f o r m นะครับ เพราะว่าเราสร้างชื่อว่า form repair นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม อ่า Form repair นะครับ อ๋อ โอเคครับ ผมน่าจะพิมพ์ชื่อผิดนะครับ ตรงที่เป็น view นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่าทำการ rename นะครับผม ผมจะทำการ rename น่าจะติดตัว A มาด้วยนะครับ repair นะครับ P A repair P A I R โอเค อ่ะ ต้องขออภัยด้วยครับ น่าจะพิมพ์เร็วไปหน่อย อ่ะ พอได้แบบนี้นะครับ ก็จะมาเป็นฟอร์มที่เป็นฟอร์ม repair นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ฟอร์ม repair ก็จะเข้ามานะครับ มันก็จะบอกว่าผู้ที่แจ้งซ่อมเป็นใครนะครับ เป็นพนักงาน แล้วก็สามารถเลือกประเภทได้นะครับ ประเภทที่มาจากฐานข้อมูลของ equipment นะครับ แล้วก็ชื่ออุปกรณ์นะครับว่าอุปกรณ์เป็นอะไรนะครับ แล้วก็หมายเลขเครื่องนะครับ ก็คือ serial number นะครับ แล้วก็ตึกอาคารมาจากตาราง building แล้วก็ชั้น แล้วก็ห้องนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น detail นะครับ ถ้าไม่ชัวร์เรามาดูที่ database ตัวนี้นะครับ อ่ะ พอเราได้หน้าฟอร์มมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะบันทึกข้อมูลนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีตัวที่เป็น อ่า บอกตัว require ไว้นะครับ ว่าให้ต้องกรอกทุกช่องนะครับ เวลาจะกรอก เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็นฟังก์ชัน add นะครับ ก็คือการเพิ่มเข้าสู่ฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้จะเห็น public function นะครับ ตรงนี้ อ่า ฟังก์ชัน add ตรงนี้ ให้ทุกคนมาวางต่อนะครับ จากฟังก์ชันที่เป็น form add นะครับ อ่ะ พอฟังก์ชัน add นะครับ ตรงนี้มันก็จะมาบอกว่าตัวที่เป็น user นะครับ ดึงข้อมูลจากคนที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ว่าใครเป็นคนแจ้งซ่อมนั่นเอง แล้วก็ทำการ repair create นะครับ ก็คือจะใช้ตัว insert หรือ create ก็ได้นะครับ อ่ะ repair create ตามด้วย ยู ไอ ดี นะครับ ก็คือคนที่แจ้งเข้ามานะครับ แล้วก็ equipment ไอ ดี ก็ส่ง ไอ ดี ของอุปกรณ์ที่สามารถตอนเรา select เลือก แล้วก็ r underscore name ก็จะเป็นชื่อตัวที่เป็นของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น r serial number นะครับ แล้วก็ detail ก็คือหมายเหตุนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น build ไอ ดี ก็คือจะเป็นตึกนะครับ แล้วก็ floor แล้วก็ room นะครับ ห้อง แล้วก็ชั้น ตามด้วย เอส ไอ ดี เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเซต default ไว้นะครับ เพราะว่าในการเซฟครั้งแรกของพนักงานในการแจ้งซ่อมนะครับ สถานะที่เป็นหนึ่งนะครับ มันก็คือ อ่า waiting นั่นเองนะครับ ตัวที่เป็นตาราง status ก็คือตรงนี้เราจะให้มัน default เป็นตัวนี้นะครับ ครั้งแรกในการรอ รอในการมอบช่างก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น head ไอ ดี เราก็ทำเป็น nullable ไว้นะครับ แล้วก็ technician ไอ ดี ก็เป็น null แล้วก็ r date ที่ผมได้ทำ อี พี ที่แล้วนะครับ เก็บวันที่แจ้งซ่อมเข้าไปด้วยนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการ return redirect ไปที่ employee นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ slash repair นะครับ พอเรากดบันทึกข้อมูลการแจ้งซ่อมเสร็จ มันก็จะมาที่รายการแจ้งซ่อมตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ส่งตัวที่เป็น success ก็คือไอคอนของ Sweet Alert แล้วก็บอก message ว่าเป็นแจ้งซ่อมสำเร็จนะครับ ตัว Sweet Alert อยู่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ตรงหน้าที่เป็น repair นะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น success นะครับ ตรงนี้ skip แล้วก็ switch alert สำเร็จแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูเลยนะครับ ผมจะลองทำการเซฟข้อมูลนะครับ ก็สามารถเลือกประเภทเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น MacBook ก็ได้นะครับ อ่า MacBook นะครับ สองศูนย์สองสี่ นะครับ แล้วก็หมายเลขเครื่องเป็น S หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็อาการนะครับ อ่า โอเค แล้วก็เลือกตึกอาคารเป็นตึก A นะครับ ชั้น สิบ นะครับ แล้วก็ห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไป employee add แต่ที่นี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำตัวที่เป็น router อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งนะครับ ตัวที่เป็น router ให้ทุกคนไปทำที่ web dot php ด้วยนะครับ ในหน้านี้นะครับ อ่ะ เราก็จะก๊อปมาเลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็มาวางนะครับ อย่าลืมนะครับ เราใช้เป็น post นะครับ ตรงนี้ให้เป็นคำว่า post นะครับ post นะครับ ก็คือ method เป็น post แล้วก็ข้างในนะครับเป็น employee add นะครับ ที่ส่ง router ไป ตามด้วยไปที่ controller ไหน controller repair controller แล้วก็ฟังก์ชันที่คลาสอยู่ในเป็น add นะครับผม ตรงนี้เรามาดูนะครับ ในหน้าฟอร์มนะครับ มันส่งไปที่ action ไปที่ ยู อาร์ แอล employee add นะครับ แล้วก็ส่งค่า method เป็น post ไป แล้วก็ในเว็บเราก็เก็บเป็น post แล้วก็ตรงนี้ส่งไป แล้วก็ใน repair controller ครับ ก็ฟังก์ชันที่เป็น add ก็คือฟังก์ชันนี้นั่นเอง พอเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ผมลองกดบันทึกข้อมูล อ่ะเขาก็จะบอกว่าตัวที่เป็น อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับ เรากดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี อ่า ตัวที่เขาบอกว่า field นะครับ r date นะครับ don't have value นะครับเขาก็คือ r date ไม่มีค่านะครับ เราไปดูที่ตัวที่เป็นโมเดลนะครับ เราได้ทำ r date ไปหรือยังนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ เรามาดูที่ อ่า โมเดลนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตาราง repair นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราเพิ่ม r date มาก็จริงนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เพิ่มในฐานข้อมูลที่เป็นของโมเดลนะครับ ในการเรียกใช้นะครับ ให้ทุกคนนะครับมาเพิ่ม r date ด้วยนะ เพราะเราเพิ่มมาจาก database ตรงๆนะครับ เราไม่ได้เพิ่มมาจาก migration นะครับ ตัวนี้ อ่ะ r date นะครับ ตรงนี้ อ่ะ พอได้ r date เสร็จแล้วกด save นะครับ เราก็มาลอง refresh ดูนะครับ ตัวนี้ผมลองกดบันทึกข้อมูลใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลสำเร็จก็จะเป็นคอมพิวเตอร์มาแบบนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะสอนการแจ้งซ่อมเพียงเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ